สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับหัวข้อในวันนี้คือคิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนพระวจนะของพระเจ้านะครับปรากฏอยู่ในธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่2นะครับ แต่ผมจะนำพี่น้องเข้ามาสู่พระวจนะของพระเจ้าในบริบทนี้ ซึ่ง ผมจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราในข้อที่1ถึงข้อที่4นะครับและเน้นในข้อที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้วก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะว่าท่านตายแล้วและชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลายทรงปรากฏในเวลานั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย พี่น้องครับ ข้อที่2นะครับ ขออนุญาตเน้นข้อที่2จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก พี่น้องคงจำได้นะครับมีสำนวนหนึ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า you are what you think คุณคิดยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้น พระคัมภีร์สอนให้คิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบน เอาใจใส่หมายความว่าเอาใจของเราเอาความคิดของเราเอาจิตวิญญาณของเรา ไปจดจ่อหรือใส่อยู่เรื่องราว เกี่ยวกับสวรรค์ เรื่องราวที่อยู่เบื้องบนเรื่องราวฝ่ายจิตวิญญาณ จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เหตุผลที่อาจารย์เปาโล ได้เรียกให้พวกเราทั้งหลาย ซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณ บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณให้รักษาจิตใจและความคิดของเรา จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ในสวรรค์สิ่งที่อยู่เบื้องบน อย่าจดจ่ออย่าแสวงหาสิ่งที่เป็นของโลกเป็นของเบื้องล่าง และการแสวงหาโลกหรือผลประโยชน์ทางโลก ถามว่าทำไมครับ ก็เพราะว่าเราถูกทำให้เป็นขึ้นสู่ชีวิตใหม่ในพระคริสต์แล้วเราบังเกิดใหม่แล้วนะครับ เพราะเราเป็นเมล็ดพันธุ์ฝ่ายวิญญาณของพระเยซูแล้ว เพราะเราได้กลายเป็นสิ่งที่ถูกสร้างใหม่ทั้งหมดแล้ว และเราได้รับสัญชาติใหม่อันรุ่งโรจน์ซึ่งสงวนไว้สำหรับเราในสวรรค์ พี่น้องครับถ้าเราดูบริบทตรงนี้ พระคัมภีร์กำลังเรียกร้อง ท่านอัครทูตเปาโลบอกกับพวกเราว่าเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับการเป็นขึ้น มาด้วยกันกับพระคริสต์หมายถึงการบังเกิดใหม่ จิตใจของเรานะครับหรือ เป้าหมายหลังจากการบังเกิดใหม่ของเราก็คือให้เราจดจ่อแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนครับ เบื้องบนคือที่ซึ่งพระเยซูคริสต์ประทับอยู่ คือประทับณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า ถามว่าทำไมพระเยซูถึงประทับอยู่ณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเพราะว่าขวานะครับแสดงถึงสิทธิอำนาจขวานั้นเป็นที่ใหญ่ เป็นที่ที่สำคัญ อันนี้คือคำกำชับของอัครเปาโลที่มีต่อพี่น้องคริสเตียนชาวเมืองโคโลสีในเวลาเดียวกันนะครับเมื่อมีต่อพี่น้องคริสเตียนชาวโคโลสีแล้วพวกเราก็เหมือนกันนะครับเราเป็นคนที่อ่านพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าอัครเปาโลก็เตือนพวกเราเหมือนกันซึ่งเป็นผู้อ่านในวันนี้ว่าเราได้ตายแล้วและชีวิตของเราซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า คำว่าเราได้ตายแล้วนั้น กริยาคำว่าตายแล้วคือ ตายไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆถามว่าอะไรเราตายครับ อะไรส่วนอะไรของเราที่ตายไปครับคำตอบก็คือชีวิตเก่า ชีวิตเก่า ก็ตายไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆ ชีวิตของเรานั้นซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้านั่นหมายความว่าเรากำลังพึ่งในพระคุณเราอยู่ในร่มแห่งพระคุณของพระเจ้า พระเยซูของเรา นั่นหมายความว่าเราซ่อนอยู่ใต้พระคุณของพระเยซูครับ ชีวิตของเรานั้นซ่อนอยู่ภายใต้พระคุณของพระเยซู ทุกวันนี้นะครับเราต้องยอมรับว่าเรายังไม่หมดลมหายใจ แต่ชีวิตของเก่า ชีวิตเก่าชีวิตของเก่าเราตายไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆค่อยๆตายไปเรื่อยๆครับอันนั้นคือกระบวนการการชำระให้บริสุทธิ์ภายใต้พระคุณของพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับถ้าเราตั้งคำถามว่าชีวิต ของเก่าหรือชีวิตเก่านั้นตายแล้วหรือยัง ภาษาอังกฤษนะครับบอกว่า for you died died ก็คือตายแล้วครับ ตายเรียบร้อยแล้วครับ และตายไปเรื่อยๆด้วย แล้วชีวิตของเรา ก็คือชีวิตใหม่ เราซ่อนอยู่ภายใต้ Christ ก็คือพระคริสต์ในพระเจ้า เรากำลังพึ่งในพระคุณพึ่งในบารมีพึ่งในสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อที่เราจะ มีชีวิตใหม่ที่จดจ่อสิ่งที่อยู่เบื้องบน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในการนำไปใช้ปรับเปลี่ยนชีวิตของเรานั้น เราจำเป็นที่จะต้องระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูได้ทรงทำเพื่อเรา และหากไม่มีพระเยซูไม่มีพระคุณของพระเยซูและเราไม่ได้อยู่ใต้ร่มพระคุณนั้นเราเองก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตใหม่ได้ และด้วยการช่วยเหลือของพระเจ้าพี่น้องครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรานั้นช่วยเหลือให้เราที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นในเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้เราเองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพึ่งในพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งในพระวจนะของพระเจ้าเราเองจะต้องมีเวลาที่จะศึกษาอ่านพระวจนะของพระเจ้าส่วนตัว และมีเวลาที่อธิษฐานส่วนตัวมีเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัวมีเวลานมัสการพระเจ้าส่วนตัวครับ และเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจครับว่าเราสามารถมั่นใจได้ว่าเมื่อเราทำปรับเปลี่ยนชีวิตของเราในเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นครับ มีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้นครับ อ่านพระคัมภีร์มากขึ้นครับอธิษฐานมากขึ้นครับคิดถึงพระเจ้าคิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพี่น้องครับชีวิตของเราจะเปลี่ยนแน่นอน ทีนี้เราจะพูดถึงอนาคตนะครับ อนาคตนั้นเนื่องจากพระเยซู เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงฟื้นคืนพระชนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วส่งผลต่ออนาคตของเรา และเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอนาคตของเรานั้นวันหนึ่งเราจะวางใจในพระเจ้าในฐานะพระผู้ช่วยรอดนั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกวันนี้มันผ่านจุดนั้นมาแล้ว นะครับเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วพระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา มีวันหนึ่งหลังจาก 2,000 ปีที่ผ่านไป เราได้ต้อนรับพระเยซูเราไว้วางใจในพระเยซูเรายอมที่จะเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต เรายอมที่จะสารภาพบาปยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเราทูลขอการอภัยโทษจากพระเจ้า ตรงนั้นแหละครับ คือวันนั้นที่คุณและผมวางใจในพระเยซู วางใจในพระเยซูในฐานะพระผู้ช่วยรอดเป็นพระผู้เป็นเจ้าเราจึงถูกปลุกให้มีชีวิตใหม่ ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับในอนาคตนะครับก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในข้อที่4นะครับบอกว่า มีวันหนึ่งครับเราจะ ปรากฏพร้อมกับพระเยซู ในข้อที่4บอกว่าเมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลายทรงปรากฏในเวลานั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรี นั่นหมายความว่าในอนาคตของเรานะครับความรอดของเราจะเกิดขึ้น เราจะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีนี่คือกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงกายอันต่ำต้อยของเราให้กลายเป็นกายที่ทรงพระสิริของพระเจ้า นั่นคือการรับศักดิ์ศรีภาษาอังกฤษใช้ว่า glorification glorify แปลว่าเกียรติสิริแปลว่าศักดิ์ศรีครับ ดังนั้นเองผมจึงขอสรุปนะครับว่า เมื่อเราคิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบน เราก็จะเป็น ประชากรที่อยู่เบื้องบน เราที่จะมีใจจดจ่อเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบน พี่น้องครับสิ่งที่อยู่เบื้องบนนั้นถาวรนิรันดร์ครับ เป็นศักดิ์เป็นสี ขณะที่สิ่งที่อยู่เบื้องล่างนั้นเป็นสิ่งที่เราตายไปแล้วเอาไปไม่ได้ เป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเลียนแบบ ทูตเปาโลนะครับ บอกว่าข้าพเจ้ามองสิ่งที่อยู่ในโลกนี้เหมือนกับหยากเยื่อ เพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ นี่ครับคือเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตของคริสเตียน เราจะต้องสละสิ่งสารพัดแล้วติดตามพระเยซู เราจะต้อง ละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นในโลกนี้ จะทำไงถึงทำแบบนี้ได้ครับก็คือต้องคิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน และเมื่อเราคิดถึงสิ่งที่อยู่บนนานพอ ใจของเราด้วยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับก็จะสามารถฝักใฝ่ มุ่งมั่น และตั้งเป้าสิ่งที่อยู่เบื้องบนเพื่อที่จะฉวยไว้ให้ได้ และสิ่งที่จะติดตามเราไปนั้นก็คือสิ่งที่เราทำในเวลานี้ เพื่อสิ่งที่อยู่เบื้องบนทำเพื่อพระเจ้ารับใช้ด้วยความสัตย์ซื่อสิ่งนั้นแหละครับจะตามพวกเราไป และถาวรนิรันดร์ด้วย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่พระวจนะของพระองค์ได้ย้ำเน้นและเตือนสติพวกข้าพงหลายให้คิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนให้เอาใจใส่จดจ่อสิ่งที่อยู่เบื้องบนอย่าจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่างซึ่งมันจะสูญเสียไปได้และให้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในโลกนี้ ว่าจะเป็นกำลังทางร่างกายสติปัญญาไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองเพื่อแลกเปลี่ยนหรือทำให้เกิดสิ่งที่ถาวรเบื้องบน ก็คือการถวายร่างกายของเรา ถวายทรัพย์สินของเราถวายหัวใจของเรา ใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าขยายแผ่นดินของพระองค์นำวิญญาณของคนมากมายมาพบกับพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ทั้งหลายได้ตั้งเป้าชีวิตของทั้งหลายและสามารถที่จะมีกำลังเรี่ยวแรงในการรับใช้พระเจ้าตามแผนการที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอสรรเสริญพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
พระ เยซู ทรงเป็นทางนั้น เป็น ความจริง และเป็นชีวิต เป็น คำตอบและเป็นที่หวัง เป็น กำลังเป็นสันติสุข ขอ มีพระเยซูเท่านั้น คืนและวันจะมีความหมาย พระเยซู เป็นกำลังใจ ขอให้มีพระองค์ก็พอ ไม่เคยคิดหวังเงินทองอะไร ไม่เคยคิดฝันจะดูยิ่งใหญ่ หากมีสุขทุกข์เพียงใด จะอยู่พึ่งพาพระองค์ ไม่เคยคิดขออะไร มากมายไม่เคยคิดได้อะไร มากกว่า ที่จะฝากทุกเวลา ในรักของพระเยซู พระเยซู เป็นกำลังใจ ขอให้มีพระองค์ก็พอ ไม่เคยคิดหวังเงินทองอะไร ไม่เคยคิดฝันจะดูยิ่งใหญ่ หากมีสุขทุกข์เพียงใด จะอยู่พึ่งพาพระองค์ ไม่เคยคิดขออะไร มากมายไม่เคยคิดได้ อะไร มากกว่า ที่จะฝากทุกเวลา ในรักของพระ เยซู ไม่เคยคิดขออะไร มากมายไม่เคยคิดได้อะไร มากกว่า ที่จะฝากทุกเวลา ในรักของพระ เยซู